แต่เดี๋ยวนี้ชื่อว่าวัดป่าไม่มีป่าก็เยอะ
<laughs> เรียกว่าวัดป่าแต่ไม่มีป่าก็เยอะ
ไม่มีป่า
ผมมีโอกาสได้ไปถามหลวงพ่อพุทธทาสประเด็นนี้นะครับ ผมมาสวนโมกทีไรก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็อยู่ในป่าเนี่ย ถ้างั้นพระกับป่าถ้าอาจารย์มองว่ามีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนครับ
มันไม่ได้เจตนานะแต่บังเอิญมันเหมาะสม ป่ามันสะดวกแก่การที่จะนั่งทำสมาธิ ก็ใช้ป่า มันก็เกิดการสัมพันธ์กันขึ้น และยิ่งพระพุทธเจ้าแสดงบทบาท ประสูติในป่า ตรัสรู้ในป่าสอนในป่าอยู่ในป่าตายในป่ามันก็มีเกียรติมากขึ้น ป่ามีเกียรติมากขึ้น
ทีนี้เมื่อฆราวาสไม่ปกป้องป่า พระมาปกป้องป่านี่จะเสียสมณวิสัยไหม
มันก็ต้องดูว่ามันมีความผิดถูกอย่างไร มันเกินหน้าที่หรือไม่เกินหน้าที่ ถ้าจะรักษาวินัยก็ต้องไม่ผิดวินัย
เช่นไปปักกลดอยู่ในป่าที่ไม่เสียหายใช่ไหม
นั่นเป็นเรื่องธุดงค์ก็ได้เป็นเรื่องธุดงค์ก็ได้
ทีนี้มหาเถรสมาคมออกกฎมาว่าพระไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในป่าโดยเฉพาะป่าสงวนแห่งชาตินี่พระจะต้องออกมาให้หมดอันนี้ถือว่าผิดพระพุทธวจนะหรือไม่คำสั่งมหาเถรสมาคมเช่นนี้
แต่ที่จะ มันก็ต้องตกลงกับกรมป่าไม้ เมื่อกรมป่าไม้อนุญาตพระก็ใช้ประโยชน์ไม่ผิด เพราะ
ตกลงก็ขึ้นอยู่กับอำนาจนะฮะ
ทำปฏิบัติธรรมมันอยู่กับอำนาจ
แล้วก็ป่านี้ก็อยู่
ถ้าเมื่อกรมป่าไม้ไม่อนุญาตก็ถูกเหมือนกันพระก็ต้องอนุวัตตาม เพราะคำว่ากรมป่าไม้หรือราชทางราชการเวลานี้ปัจจุบันนี้ มันคือคำเดียวกันกับคำว่าอนุมัติของพระราชา มีวินัยอยู่ข้อหนึ่งให้อนุมัติ ตามความประสงค์ของพระราชานะเรียกว่าราชานังอนุวัติตุง นั่นมันพระราชาคนเดียวสมัยนั้น แต่เดี๋ยวนี้ระบบที่เป็นการครองบ้านครองเมืองแล้วก็ต้องเรียกว่า พระราชาข้าราชการนั่นแหละคือระบบของพระราชา เพราะมันมาจากพระราชาเป็นความประสงค์ของพระราชา ดังนั้นความประสงค์ของราชการทั้งหมดก็เป็นความประสงค์ของพระราชา
ตกลงถ้าอาจารย์ สรุปว่า พระกับป่าเนี่ยมีความสัมพันธ์ในเชิงที่ป่าช่วยทำให้การทำสมาธิวิปัสสนาหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ย ดีขึ้น
มันมีประโยชน์มันมีประโยชน์
ครับ
ให้พระช่วยคุ้มครองป่า ก็มีประโยชน์แล้วชาวบ้านก็มักจะเชื่อฟัง
ครับ
ที่เขมรเขาใช้ไสยศาสตร์ อาตมาไปเที่ยวไปประเทศเขมรแล้วก็ไปเที่ยวดู เห็นโปสเตอร์เต็มไปหมดตามต้นไม้โปสเตอร์แผ่นใหญ่ๆมีภาพฟันต้นไม้ฟันกิ่งไม้ แล้วก็มีเลือดแดงฉาน ลูกเล็กๆของเทวดาหรือเทวดาถูกตัดถูกฟันเลือดแดงฉาน นั่นคุณอย่า ตัดต้นไม้ต้องไปตัดเอาเทวดา เขาก็ได้ผลเหมือนกันในถิ่นที่มันยังเชื่อถือไสยศาสตร์และเทวดา นี่เขาใช้ไสยศาสตร์
อ๋อครับ
ป้องกันป่าไม้
ถ้าเผื่อว่ามี
ถ้ามีเจตนาที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติและต้นไม้โ
ก็ถูกแล้วต้นอาตมา
ดยมีอุบายดังกล่าวนะครับ
ตะโกนให้ทุกคนยอมรับว่าต้นไม้มีพระคุณ ยงช่วยกัน อนุรักษ์ เพราะต้นไม้มีพระคุณถ้าไม่มีต้นไม้เราอยู่ไม่ได้นะ
ครับ
ลองเอาต้นไม้ออกไปหมดที่มันก็ตายวูบเดียวหมดทั้งโลก
หลวงพ่อ ได้ฟังหลวงพ่อพุทธทาสแล้วมีอะไรเหมือนหรือแตกต่างอย่างไรไหมครับ
เห็นด้วย
เห็นด้วยนะครับ
ทุกประการ
ทุกประการ ครับผมสังเกตอันหนึ่งก็คือว่า พระบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้พิธีกรรมเยอะ แต่พระป่าเนี่ยจะหลีกเลี่ยงพิธีกรรมอันนี้เป็นความจริงไหม
ไม่ใช่
ครับ
พระป่าก็พิธีกรรมเยอะเดี๋ยวนี้
อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มพิธีกรรมเยอะ
ทำมานาน
อย่างนั้นนะครับ ครับ
พิธีกรรมเยอะ
ครับหลวงพ่อเห็นอย่างไรกับพิธีกรรม
พิธีกรรมบางอย่างมันก็ช่วยยกระดับจิตใจ
ครับ
แต่บางอย่างก็ช่วยให้งมงาย
ครับ
อันนี้มันต้องดูว่าพิธีกรรมอะไร เกิดประโยชน์กับ
ผมเคยเรียนถาม ท่านพุทธทาส พระอาจารย์พุทธทาสบอกกับผมว่าเรื่องพิธีกรรมเนี่ยบางทีมันช่วยคนระดับหนึ่งเหมือนกัน คนที่ไม่สามารถจะเข้าถึงหรือคิดได้จริงๆพิธีกรรมมันทำให้คนเนี่ย ถ้าเชื่อในพิธีก็เข้าไปอยู่ในพิธีก็ทำให้เป็นคนดีได้แต่ว่ายังไม่สามารถจะเข้าใจลึกซึ้งแต่ว่าก็เป็นตัวหล่อหลอมให้เป็นคนดีได้ระดับหนึ่ง อันนี้หลวงพ่อเห็นอย่างไร
ระดับ คนปัญญานิ่ม
ครับ
ต้องใช้พิธีกรรมล่อ แต่ว่าล่อแล้วไปหยุดซะ ไม่จูงต่อไป
อืมครับ
พระพุทธเจ้าท่านเทศตามลำดับ เทศเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสวรรค์ โทษของสวรรค์แล้วออกจาก
ครับ
กาม เรียกว่าเทศโดยลำดับขั้น พอกอัธยาศัยโดยลำดับ อันนี้เราใช้เวลานี้ใช้แต่เครื่องล่อ ให้มาตกลงในบุหลุมแล้วไม่เอาขึ้นจากหลุมเดินทางต่อไป
เลยตกอยู่ตรงนั้นเอง
ต่อไป
ตกลงเลยไม่เป็นกุศโลบายที่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
ครับผมเคยมากราบ นิมนต์หลวงพ่อไปที่วัดที่อ่างทองที่อำเภอวิเศษชัยชาญ หลวงพ่อเคยเทศน์และให้คำแนะนำกับผมว่า เรื่องการทำขวัญนาคเนี่ยอาจไม่จำเป็น เรื่องของการโปรยทานเรื่องของการแห่เหอะ รอบโบสถ์อึกกระทึกคึกโครมเนี่ยไม่จำเป็นเนี่ย ทำไมหลวงพ่อจึงคิดอย่างนั้นครับ
เพราะว่า อยากจะพัฒนาให้มัน ลัดเข้าไปสักหน่อย
ครับ
เอาแต่เรื่องที่จำเป็น เราใช้วิธีสอนให้คนเข้าใจธรรมะ เช่นว่าบวชที่นี่
ครับ
บวชวันหนึ่งตั้ง150นาค
ครับ
ญาติมานั่งกันเต็มลานไป ไม่ต้องทำฝันนาค แต่ทำฝันโยมดีกว่า
ครับ
คือส
ทำขวัญโยม
อนโยมไม่รู้ว่า มาวัด ทำไมมาเพื่ออะไรมาแล้วควรจะได้อะไร
ครับ
การบวชคืออะไรและควรทำอย่างไรพูดให้เขาเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องให้ซื้ออะไรมากมายตัดปัญหาเยอะ
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อขันที่มีดอกไม้สวยๆ เวลาจะใช้ก็ต้องเอาออก
ครับ
เงินทั้งนั้นเอาไปทิ้ง
ฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือย
ครับ
เสียประโยชน์มาก
ครับ
มาบวชที่นี่ไม่ให้ซื้อเครื่องประดับดอกไม้ธูปเทียนไม่ให้ซื้อเทียนแพ
ครับ
เพราะถ้าซื้อเทียนแพมาเผาอุปัชฌาย์ได้เลย150 นาคเลย3 ชุดนะ
ครับเป็นเครื่องเผาได้เลยนะครับ
เผาได้เลย
<laughs> เป็นฟืน
ไม่จำเป็น
ครับ
ให้ทำบุญให้เกิดประโยชน์ดีกว่าก็เลยแนะนำเขา
ครับ
ทั่วไปอย่างนั้นที่วัดนี่นะ
ผม จำได้ว่าตอนที่ผมบวชเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้คนทำขวัญนาคแต่นิมนต์หลวงพ่อเนี่ยไปเทศ
เทศ
ผมบอกว่านิมนต์มาเทศให้นาคฟังเวลาที่ผมบอกญาติโยมทั้งหลายนะครับแต่หลวงพ่อวันนั้นไปเทศเนี่ยหลวงพ่อบอกจริงๆแล้วไม่ต้องไปให้พูดให้นาคโยมให้นาคฟังหรอกแต่อยากจะพูดให้โยมเนี่ยฟัง
ถูกต้อง
ทำไมหลวงพ่อใช้นาคเป็นเครื่องมือในการที่จะ
สอนโยมเพราะว่าเดิมเขา หาหมอมาทำฟัน
ครับ
ความจริงคำทำฟันมันก็ดีเหมือนกัน คือสอนให้นาคมีความกตัญญูกตเวทีนึกถึงน้ำนมข้าวป้อนของมารดาบิดา
ครับ
แล้วก็พูดแบบไพเราะ คนก็ชอบฟังกัน
ครับ
แต่ว่ามันได้สาระไม่คุ้ม เลยเปลี่ยนและต้องเสียเงินด้วยการทำขวัญนาค
ครับ ครับ
แพง ก็เลยเปลี่ยนว่าเอาพระเทศดีกว่าพุ่งเข้าจุดที่ต้องการ
ครับ
ทำอย่างนั้นประหยัด
แล้วทำไมเวลาที่เขาจะแห่แหนรอบโบสถ์เมื่อก่อนนี้เขาก็มีกองยาว
มา
ขี่ช้างขี่ม้าหรือว่าขี่คนก็แล้วแต่นะครับ
กี่ก็คอคน
แล้วก็มีโห่ นะครับโห่สามลาแล้วก็ร้องรำกันกินเหล้ารอบโบสถ์
ใช่
ทำไมหลวงพ่อห้าม
ห้ามเพราะว่าถ้าแห่อย่างนั้นเด็กจะมากันเป็นการใหญ่
เด็กจะมา
มาเก็บสตังค์
อ๋อที่จะโปรยเงิน
โปรยทาน
ก็ดีไม่ใช่หรือครับเด็กจะได้เงินด้วย
เด็กบางคนมันไม่ได้สตังค์แต่มันลักรองเท้าโยม
ครับ
<laughs> รองเท้าหาย
ครับ
กูไม่ได้ตังค์เอารองเท้าไปเลย
ครับ
รองเท้าโยมหาย
ครับ
แล้วเด็กนี่ไม่เรียบร้อย มาไม่ค่อยเรียบร้อยบางคนเราเปรียบผู้ใหญ่กลางร่มรับเลย
กางร่มรับเงิน
รับเลยก็โปรยมันก็ลงในร่มมันได้มาก
ถ้างั้นไม่มีการโปรยแต่ว่าถ้าหากว่าแห่แหนเฉยๆนี่ทำไมหลวงพ่อไม่ให้ทำครับ
ก็ไม่จำเป็นเราจะไปหาพระพุทธเจ้าไปเที่ยวเดินเวียนอยู่ทำไมพุ่งก็ไปหาเลยไม่เสียเวลา
ไม่ต้องเวียนรอบโบสถ์
ไม่ต้อง
ครับ
ตัดปัญหา
ท่านอาจารย์สุลักษณ์เนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเป็นปริศนาธรรม
อันนั้น
การเวียนรอบโบสถ์แห่แหนเนี่ยก็เป็นการบอกว่าก่อนที่จะเข้าสู่ภายในโบสถ์ก่อนจะไปหาพระพุทธเจ้าก็อึกกระทึกแต่พอเข้าปั๊บทุกอย่างหยุดเงียบเป็นปริศนาว่าโอ้มาตอนก่อนนั้นมันอึกกระทึกเมื่อเข้าไปแล้วสงบเงียบเนี่ย
ไอ้นั่นเราคิด